โหฮะนี่คือบอนไซของน้าเล็กที่ทำจากไม้พื้นๆนะ ไม้ถือว่าเป็นเบสิกของ บอนไซเลยฮะนะ เป็นไม้ที่ ไม่ค่อยมีราคาหาได้แถวนี้ นี่ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเพียงแต่ขยันหาแค่นั้นเอง นี่ก็คือต้นโพไทรไกรกร่างครับ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับช่วงบอนไซสตอรี่นะเล็กก็พามาชม ไม้โครงสร้างไม้บอนไซของเราที่ หาได้จากธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องลงทุนไปซื้อ นะตระกูลโพไซไกรกร่าง เนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กจะพาดูว่าในแต่ละต้นมันต่างกันอย่างไรนะฮะ หลายคนอาจจะเรียกชื่อไม่ถูก แต่ถ้าคนเริ่มเล่นเริ่มค่อยศึกษามันก็จะเริ่มรู้จักแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นไม้โครงสร้างที่หาได้ง่ายเลี้ยงง่าย นะ แบบว่า เลี้ยงง่ายตายยากว่างั้นเถอะนะ เดี๋ยวไปดูกันฮะ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชม ไม้บอนไซของน้าเล็กที่ ทำจากไม้เบสิกที่หาได้จาก ริมรั้วริมสวนตามข้างตึกซอกตึกซอกท้องร่องนี่ฮะ ง่ายๆฮะ ต้นแรกพามาดูคือ ต้นโพฮะนี่ใบโพก็ถือว่าเป็น ไม้ที่หลายคน เห็นอยู่ตามริม ถนนริมท้องร่องเนี่ย ก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นงานบอนไซได้นะ แล้วแต่ว่าเราจะทำรูปทรงให้สวยหรือว่าโชว์รากโชว์โคนก็ว่าไปนะ ส่วนต้นที่สองก็คือ ต้นไทรนี่ ต้นไทรก็มีหลากหลายชนิดนะไทรใบคมไทรเกาหลีไทร ช้อนเงินช้อนทองโอ้ยเยอะมากฮะนะ เนี่ยก็สามารถที่จะเอามาทำได้เนี่ยต้นนี้ก็เป็นต้น ไทรช้อนเงินช้อนทองนะแล้วก็ตัดมาปักชำนะ แล้วก็มาสร้างงานบอนไซรากของเขาฮะเนี่ยให้ดู เนี่ยสร้างรากของเขาก็ดูสวยงามนะ แต่ก็ต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งกว่าจะสร้างรากได้นะ เนี่ยเห็นไหมฮะใบสวยแถมมีลูกด้วยเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าดอกมันนะนะเนี่ย มีดอกมีลูกนี่แหละนะ ต่อไปก็คือ อันนี้ ต้นไกรนะ ก็เป็นตระกูล โพไซไกรกลางฮะเนี่ยแหละเนี่ยต้นไกรนะ ลักษณะใบของเขาจะต่างจากใบกลาง เนี่ย ใบกลางก็จะเป็นแบบนี้ใบใหญ่ เนี่ย ต้นไกรก็ใบเล็ก เนี่ยก็สามารถที่จะมาสร้างงานบอนไซเกาะหิน ดูลำต้นเอ็นเอ็นนะดูกิ่งสวยงามนะ ตามจินตนาการของเรานะ เนี่ยพอตัดแต่งใบไปก็เป็นพุ่มเหมือนต้นไม้ใหญ่แต่ว่าเป็นไม้กระถางเห็นไหมฮะ สวยงามไหม ส่วนต้นสุดท้ายก็คือต้นกลางนะ ต้นกลางไม่ค่อยแตกกิ่งเท่าไหร่ก็อาศัยดัดลำต้นเอานะให้มันโค้งงอ ไปตาม จินตนาการของเรานะเป็นทรงบัณฑิต นี่แหละฮะนะ พื้นฐานไม้พื้นฐานแบบนี้ไม้โครงสร้างที่เรามาทำกันนะ โพไซไกรกลางเนี่ยเป็นไม้ที่ เลี้ยงง่ายตายยากนะ ดัดได้ตัดได้ชำได้ อ่ะน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ